อายอาย ฉันว่าเดี๋ยวดิฉันออกไปหาลูกค้าดีกว่านะคะวันนี้ อากาศดีนะคะเนี่ยวันนี้ ฝนไม่ตกด้วย อากาศสดใสเราต้องแต่งตัวให้เข้ากับธีมบรรยากาศอุ้ยตายได้ชนเสาไฟฟ้าค่ะคุณพวกเธอ ดิฉันคิดว่าวันนี้นะคะจะเป็นวันที่ดีสำหรับดิฉันนะคะ เพราะอากาศดีมากแต่งตัวใหม่ลุคใหม่หวังว่าจะเจอแต่เรื่องดีๆนะคะคุณ อาย ขายแถวเมืองไม่ได้นะคะ มาหากินแถวบาร์นอกเมืองดีกว่าค่ะคุณพวกเธอ อายอาย บาร์นี้นะคะเป็นบาร์ที่อยู่นอกเมืองนะคะจะไม่หรูเท่าในเมืองนะคะแต่ก็พอขายได้เนอะเผื่อจะมีลูกค้าชนชั้นล่างอะไรอย่างเงี้ยมาซื้อฉันฮัลโหล สั่งเบียร์หน่อยค่ะป้า ป้านั่งนิ่งจังเลยอ่ะ เดี๋ยวรู้สึกว่าฉันพกเบียร์มาเองนะป้าไม่ขายให้ก็ไม่เป็นไรนะฉันจะดื่มเบียร์ก่อนอ่ะเดี๋ยวฉันดื่มเบียร์ก่อนอ่ะ ฉันซื้อเบียร์มาดื่มเองนะคะ สัก2 ขวดอ่ะเดี๋ยวจะเมานะคะ ฉันจะต้องหาลูกค้าให้ได้เลยเอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ ผู้ชายคนนี้คุ้นๆจังเลยอ่ะ เธอ เธอ
ครับผม
เธอมันนางปาวานนี่นี่แน่คราวก่อนขโมยกระเป๋าตังค์ฉันไปทำไมฮะ
สวัสดีครับ เฮ้ย
ขโมยกระเป๋าตังค์ฉันไปทำไม
โอ้ยนี่คุณชาคริตเหรอครับเนี่ย
ใช่ อ้าวแล้วมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ
คือว่า คือว่าผม มาหาเงินนะครับ ก็ตั้งแต่คืนนั้นที่นอนกับคุณชาคริตไป ทำให้ผมเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ผมก็เลยต้องหาเงินเพื่อไปรักษานะครับคุณชาคริตครับ
เป็นอะไรอ่ะฉันไปตรวจเลือดแล้วฉันไม่ได้เป็นเอดส์นะอ๋อจำได้แล้วเธอตอนนั้นนะฉันเป็นซิฟิลิสซิฟิลิสใช่ไหมติดซิฟิลิสฉันใช่ไหม
เป็นซิ
นี่อะตก
ใช่แล้วครับคุณชาคริตครับผมเสียใจมากเลย
อะตก ตกลงเดี๋ยวนี้เธอขายแล้วเหรอ ว้ายแล้วมาต่อยฉันทำไมล่ะเดี๋ยวเธอ ตกลงเดี๋ยวนี้เธอขายแล้วเหรอ
ขายมาตั้งนานแล้วครับ
เอาจริงเหรอ ว้ายตายแล้วพวกเธอฉันฟังชีวิตเขาฉันก็สงสารนะ
จริงครับ
โอเคโอเคงั้นฉันให้อภัยเธอแล้วกัน
แต่ทำมาตั้งนานไม่เคย
อะไร พูดอะไรพูดให้จบ
ทำมาตั้งนานไม่เคยติดโรคจากที่ไหนเลยครับ มาติดกับคุณนี่แหละครับคนแรก
อืม โหตายจริงอารมณ์เสียนี่ปาวานหล่อนรับลูกค้าผู้ชายหรือผู้หญิงอะปกติแล้วอะ
รับได้หมดเลยครับ
รับได้หมดใช่ไหมงั้นเรามาทำงาน tag team กันไหมเราไปขายทั่วเมืองด้วยกันดีไหมเผื่อจะมีคนซื้อแบบเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยโอเคไปเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ไปเลยครับ ถือซะว่าผมหาเงินมาคืนคุณนะครับ
โอเคค่ะ แกต้องใช้หนี้ฉัน มามามาเดี๋ยวฉันพาขับซ้อนมอไซค์ไปเอง ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ทำไมสีรถกับสี รถกับสีหัวนี่มันเหมือนกันอย่างนี้ล่ะครับ
ก็ฉันคัดมาโดยเฉพาะเลยนี่เดี๋ยว โอ๊ยอะไรกันคะเนี่ยคุณพวก
ไปกันเลยครับ
อะไรกันคะเนี่ยคุณพวกเธอฉันนึกว่ามันจะเป็นลูกค้าที่ดีนะสุดท้ายก็เป็นแมงดาเหมือนที่ฉันนะคะ มาเป็นแมงดาขายตัวเหมือนกันน่ะ ชีวิตใน LA อ่ะ
คุณชาคริตเป็นกะหรี่ไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ใช่ฉันเป็นกะหรี่ฉันลืมไปฉันเป็นผู้หญิงนะคะ <laughs> พวกเธอ อ่าชีวิตใน LA มันไม่ง่ายเลยนะเธอว่าป่ะ
ไม่นะครับผมว่าผมหาลูกค้าได้เยอะเลยนะครับ
จริงเหรอตายแล้วทำไมฉันขาไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่แล้วครับ ที่บ้านมีกระจกไหมครับเนี่ย
อยากโดนถีบลงจากมอไซค์ไหมคะ ถ้าไม่อยากก็เงียบๆไป
อ๋อไม่ค่อยไม่
นี่ปาวานถามอะไรหน่อยสิ ตอนที่เราเจอกันคราวนั้นน่ะเธอขายหรือยังหรือว่าเธอตั้งใจจะมาซื้อฉันจริง
ครับผม ขายตั้งแต่ ขายมาตั้งแต่เกิดแล้วครับ
ๆอ้าวจริงเหรอแล้วทำไมเธอมาหลอกฉันล่ะมาหลอกทำให้ฉันดีใจฉันนึกว่าจะได้ลูกค้าแล้วก็มาเอาเงินน่ะถ้าเธอไม่มีตังค์ใช้จริงๆนะวันหลังเธอขอฉันดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องใช้วิธีนี้เลย
ผมก็ไม่ได้บอกนะครับแต่บอกไม่หมดเฉยๆ
อืม
เอ้ย
กูตบหน้าสั่นเลยดีไหมคะ
ไม่ได้หลอกนะครับแต่บอกไม่หมดเฉย
ค่ะ ตบหน้าสั่นเลยดีไหมครับท่านผู้ชม
ๆตบหน้าสั่น ตบหน้าสั่น
อุ้ยตายแล้วเกือบชนรถคันนี้ค่ะ ฉันคิดว่าเราไปทางลัดดีกว่าเนาะ
เดี๋ยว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 
เหินฟ้าเฮียเฮียไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องกลัวค่ะใครนั่งรถดิฉันสบายทุกคนค่ะเหินฟ้าเหินฟ้าเหินอาจารย์อ้า
โอ้
เป็นไรคะป้าวาน
เหิน เหินไม่ดูหน้าดูหลังเลยนะครับเนี่ยช่วยดูคนซ้อนนิดนึงนะครับ
ขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ
ผมไม่เคยมาแถวนี้เลยนะครับปกติผมก็ขายในเมืองตลอด
แหมหนีฉันละสิฉันรู้นะคราวก่อนที่เอาเงินฉันไปนะเธอเลยหนีไปอยู่นอกเมืองใช่ไหม อย่าคิดนะว่าฉันจะหาไม่เจอนะ
ไม่ได้หนีครับแค่ไปรักษาตัวในโรงพยาบาล
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันจะเข้าไปข้างในนะอืมเอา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 ล้มทับดิฉันเลยค่ะคุณอ้อยอ้อย ไปค่ะ ข้างในเหมือนจะหาลูกค้าได้นะคะ อ้อยอ้อย
ระวังเหยียบขี้หมานะครับ
ปลาวาน ถ้าเธออยากจะใช้หนี้ฉันจริงๆอะนะโน่นค่ะ
ครับ
ไปจัดการลูกค้าสองคนนั้นมาสิ
ให้ทำอะไรล่ะครับ
ก็ไปขอเงินเข้ามาสิ ไปขายให้เขาสิไปขายให้เขาสิ
ขอเงินเหรอครับได้ ได้นะครับ
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยากได้คนมา ช่วยปลอบประโลมร่างกายและหัวใจไหมครับ
ดูป้าแกสินะถ้าทางจะร้างมานานแล้วนะอยากย้ายขึ้นหรือยังก็ไม่รู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หล่อนขายให้ผู้หญิงไปฉันขายให้ผู้ชายพี่คะเอาหนูไหมคะพี่คะ
รู้สึกว่า โอ้ยโอ้ย
พี่ขาพี่เอาหนูไหมคะ
รู้สึกคุณป้านี่จะตกมันนะครับ
อุ้ยตายแล้วคุณป้าโหดมากเลยอะแก
โอ้ย
นี่อีแก่สารแหนสารแหนไม่เข้าเรื่องอีแก่สารแหนไม่เข้าเรื่อง
หนีหนีหนี
ไปแล้วค่ะปาวานเราไปขึ้นมอไซค์ค่ะสงสัยขายที่นี่ไม่ได้แล้วค่ะคุณพวกเธอเร็ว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 
โอ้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 
อ่ะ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  ยกมอไซค์ก่อนค่ะอ่ะ ขึ้นมาค่ะมอไซค์
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นมาเร็วค่ะ ดูเห็นไหมคนพวกนี้มันใช้ชีวิตกันดีใช่ไหมฉันจะจัดการมันเองแต่ฉันไม่อยากฉันจะเขวี้ยงระเบิดไปเนี่ยแหละ ระเบิดเถอะมึง
ตายโอ้
นี่แหละอีป้าระเบิดตู้มเลย <laughs> สมน้ำหน้าค่ะคุณพวกเธอ อุ้ยตายแล้วมีตำรวจค่ะหนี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 ค่ะให้เหินฟ้า ยังไม่จบค่ะ ยังไม่จบสำหรับฉันเดี๋ยวนะคะ ยิงถังน้ำมันค่ะ อีตำรวจวิ่งมาโน่นแล้วอีตำรวจวิ่งมาโน่นแล้ว นี่ค่ะอีตำรวจศพกระเด็นไปนู่นเลยค่ะ เข้าไปดูศพมันใกล้ๆกันไม่เลยเห็นไหมเธอ น่ะ น่พวก้เธอสมน้ำหน้า
อุ้ยไฟไหมี เราช่วย
อะไรนะคะ
เราไม่ช่วยไปดับไฟให้เขาหน่อยเหรอครับ
ไม่ดับค่ะเดี๋ยวดิฉันตัวติดไฟด้วยค่ะดิฉันยิ่งดำๆอยู่นะคะ ไอ้ยะ
โอ้โห
ไอ้ยะ เป็นไงล่ะครับปาวานเดี๋ยวนี้เธอไม่ต้องห่วงแล้วนะฉันน่ะเก่งขึ้นเยอะเลยสำหรับเกมนี้ เอ๊ะ เก๋ไหมล่ะคะ
วิ่งกันจน
จนอะไร
ฟ้าเหลือง
อีนี่คิดทะลึ่งตลอด เข้ามาในตัวเมืองแล้วเข้ามาในตัวเมืองแล้ว
ดีครับผม
ป้าเราไปหาอะไรผ่อนคลายความเครียดกันเร็วไปเล่นรถไฟเหาะกันดีกว่าอุ้ยแกเกือบรถชนนะคะคุณพวกเธอ
ไปครับไปครับ
มีคนเข้ามาในเซิร์ฟด้วยแก
รถไฟเหาะนี่มันเหาะได้จริงๆหรือเปล่าครับ
ไหนเหาะได้เหาะได้
เยส วันนี้เจอเต้โรเจอร์ด้วย
ว้ายฉันไม่ใช่เต้โรเจอร์นะฉันชาคริส
เออใช่ชาคิดเออวันนี้เจอชาคิดด้วยอ่ะ
อุ๊ยมีคนเข้ามาในเซิร์ฟนะปาวาน
พักกอง
สวัสดีสวัสดีไม่พักค่ะอัดไปด้วย
อัดอยู่ใช่หรือเปล่าเนี่ย
อัดอยู่อัดอยู่ผู้หญิงหรือผู้ชายอะเธออะ
ผู้ชายผู้ชาย
เอาผู้ชายทำไมเสียงเด็กจังเลยอายุเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
11เองเหรอโอ้ตายแล้ว
หนึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เย้สวัสดีสวัสดี
เรากำลังจะไปสวนสนุกกันไปป้าถ้าไปตามมาเลยนะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ตามมาเลย เนี่ยเธอฉันจะให้คนนี้เป็นลูกค้าอย่าไปยิงเขาค่ะเขายังเด็กอยู่
ไม่เอาไม่เอาเป็นเด็กดีมีศีลธรรม
เขาเป็นเด็กดีมีศีลธรรมเห็นไหมเขาไม่เหมือนเธอหรอกขโมยกระเป๋าตังค์ฉันเข้าก่อนน่ะ
อ๋อ ก็ถ้าผมไม่ติดเชื้อจากคุณผมก็คงไม่วิ่งกระถกขโมยกระเป๋าตังค์ไปหรอกครับ
นี่อย่าพูดอ้ายตายแล้วโอ๊ย
โอ้ยขอโทษ
เด็กดีมีศีลธรรมเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจ
รู้สึกว่าเราจะโดนหาเรื่องนะครับเนี่ย
ตบหน้าสั่นเลย
ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
รู้สึกวุ่นวายขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับเนี่ย
น่ากลัวจริงๆ
นี่มันเซิร์ฟกลางใช่ไหมเนี่ยมันต้องมีฝรั่งอยู่แน่เลย เราอย่าหา เรื่องกันเองนะเราต้องปกป้องกันนะ
Yes sir
อ้อยอ้อย
เราต้องรู้รักสามัคคีกัน
เคยดูคลิปดิฉันเหรอ
เคยครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะที่ติดตามผลงาน ถึงรถไฟเหาะแล้วปาวานเดี๋ยวไปหาตู้น้ำดื่มกดก่อนพลังฉันเหลือน้อยมากเลยเนี่ย เมื่อกี้รถชนเนี่ย
ไปด้วยสิครับ
ตามมาสิ
ขออภัย ขออภัยนะท่านผู้ชม
ตามมาตามมาตามมา
จริงๆชวนเพื่อนเล่นไฮแต่ว่าตอนนี้ <laughs> ไม่ละ
ไหนคะ
อยู่ในคลิปดีกว่า
อุ้ยนี่หนูยังเด็กอยู่เลยนะเนี่ยอายุ11 เองเหรอ
เพราะว่าเพื่อนกำลังเคลียร์เงินด้วย Yes sir
หนูยังเด็กอยู่เลยอะเธอ
ใช่แล้ว
สงสารเด็กนะต้องมาเจอกะหรี่อย่างดิฉัน
อ่าน คือ โอ้ มันคืออะไรอ่ะ
อะไรอ๋อป่าไม่มีอะไรกะหรี่กะหรี่ฉันเคยทำอาชีพขายกะหรี่ปั๊บมาก่อน
มันคืออะไรอ่ะ
ขายแบบกะหรี่ปั๊บสระบุรีอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้อ
คิดยังไงเนี่ยย้อมผมชมพูนะ
สวยและสิใช่ไหมล่ะฉันรู้อายอาย
จริงๆจะเล่นไฮกับเพื่อนนะแต่เพื่อนกำลังเคลียร์งานอยู่
อืม มาปาวานเลยเราไปเล่นรถไฟเหาะกัน
เรา ก็เลยมาเจอ เอา
อ่ะอีปาวานหลุดไปแล้ว
แบบ
อีปาวาน มันชิ่งมันชิ่งมันชิ่งเนี่ยมันเคยเอาเงินฉันไปแล้วมันชิ่ง เก็บซะเลย อาย วายวายดูสิคะคุณพวกเธออีปาวานมันทิ้งฉันออกไปนอกเซิร์ฟสุดท้ายฉันก็เลยต้องมาเล่นรถไฟเหาะกับเด็กที่แบบหมออ้อยยังไม่ขึ้นเลยอะค่ะคุณพวกเธอ